สู่ Suthichai Live อีกช่วงหนึ่งครับ เมื่อวานนี้ที่กกต.มีการพบปะกันอย่างน่าสนใจครับบก.ลายจุด กับคุณยิ่งชีพอัชฌานนท์ผู้จัดการโครงการไอลอหรืออินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนไปตามตอนแรกบอกว่าตามหาคนหายครับเลขาธิการกกต.คุณแสวงบุญมี เขาต้องการความชัดเจนง่ายๆเลย บอกว่า พรรคการเมือง จะรณรงค์เรื่องประชามติร่างรัฐธรรมนูญใหม่ได้หรือไม่ ขอให้ตอบชัดๆเพราะมีการตีความก่อนหน้านี้ว่าไม่ได้นะ ก็เลยเกิดความตะลึงพรึงเพริดว่าตกลงจะให้ทำยังไงเนี่ยกกต.แล้วก็ปัญหาค่าใช้จ่ายพรรคการเมืองเอายังไงการรณรงค์ประชามติทำยังไง ให้ตอบชัดๆว่าได้หรือไม่ได้อย่างไร รอ หนังสือยืนยัน กกต.บอกว่า ทำได้ ก็เป็นประเด็นน่าติดตามน่าสนใจ คือเหตุมันเกิดที่สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งกกต.คุณสมบัติบุญงามอนงค์บก.ลายจุด กับคุณยิ่งชีพอัชฌานนท์ ผู้จัดการไอลอ ไปขอพบคุณแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ต้องการความชัดเจน ต้องไปเจอเองด้วย <laughs> ตั้งคำถามมา ก็อาจจะใช้เวลาในการตอบ ก็เลยไปถามไปเจอขอพบครับ คุณแสวงก็พบนะครับ คุณบก.ลายจุดกับคุณยิ่งชีพต้องการสอบถามความชัดเจนเรื่องค่าใช้จ่ายในการรณรงค์หาเสียง และค่าใช้จ่ายในการรณรงค์ประชามติรัฐธรรมนูญของพรรคการเมือง ตลอดจนความชัดเจนเรื่องที่พรรคการเมืองนักการเมืองสามารถรณรงค์เกี่ยวกับ การเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบการจัดทำรัฐธรรมนูญ ใหม่ได้หรือไม่ เพราะมีการตีความกันไปต่างๆนานา นักการเมืองก็เกรง ประชาชนก็เกรงไม่รู้ว่าอะไรได้อะไรไม่ได้ คุณสมบัติและคุณยิ่งชีพ ได้ยืนรับฟังการให้สัมภาษณ์ของคุณแสวงต่อสื่อมวลชน ประเด็นเกี่ยวกับการเลือกตั้งสส การทำประชามติปรากฏว่าพอถึงคำถามที่สื่อถามถึงกรณีที่คุณสมบัติและคุณยิ่งชีพมาทวงถามความชัดเจนจากกกต.คุณสมบัติก็ได้ปรากฏตัว แล้วก็ซักถามคุณแสวงต่อหน้าสื่อมวลชนเอง คือก่อนหน้านี้เลขากกต.ให้สัมภาษณ์ว่าพรรคการเมืองไม่สามารถชี้นำประชาชนว่าควรเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับการจัดทำรัฐธรรมนูญ เออก็แปลกเหมือนกัน เพราะพรรคการเมืองย่อมจะมีจุดยืนเห็นด้วยไม่เห็นด้วย กับเรื่อง มีรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานักการเมืองประชาชนต้องมีความคิดเห็นได้หรือไม่ได้แล้วก็ เห็นได้ไม่ได้ก็รณรงค์ได้สิครับ เพราะว่าการเมืองคือการพยายามโน้มน้าวให้คนเห็นด้วยกับตัวเองพรรคการเมืองประชาชนเองก็ต้องมีความสามารถในการแสดงความคิดเห็นมันก็แปลกที่ก่อนหน้านี้เลขากกตบอกว่าทำไม่ได้ พรรคการเมือง ไม่สามารถชี้นำประชาชนใช้คำว่าชี้นำด้วยนะ ชี้นำประชาชนว่าควรเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับการจัดทำรัฐธรรมนูญ ต่อมาก็มีการแถลงว่าสามารถทำได้ต่อมาแถลงว่าทำได้ฉะนั้นอยากได้ความชัดเจนว่าตกลงแล้วทำได้หรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้คุณแสวงตอบว่า ตนแถลงแล้วว่าทำได้เพราะมาตราสิบเอ็ดกฎหมายประชามติให้กกตกำหนดเพื่อความเรียบร้อย ซึ่งเมื่อกกตมาพิจารณาดูก็เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเสรีภาพอ่าเป็นเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ กกตจึงไม่ได้ออกกฎเกณฑ์อะไรไม่ได้ออกกฎเกณฑ์อะไรเพียงแต่พรรคการเมืองอาจจะมีภาระมากกว่าประชาชน เพราะว่าพรรคการเมืองเวลาทำอะไรต้องอยู่ภายใต้กฎหมายพรรคการเมือง กฎหมายประชามติกฎหมายสสเหมือนกับว่ากกตก็ต้องดูแลพรรคการเมืองด้วย คุณสมบัติบอกว่าเรื่องนี้สังคมสับสนกับคำพูดของคุณแสวง ทำให้พรรคการเมืองไม่กล้ารณรงค์ จึงขอให้เลขากกตกล่าวขอโทษหรือทำให้เกิดความมั่นใจว่า พรรคการเมืองหรือนักการเมืองสามารถแสดงจุดยืนว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบร่างซึ่งคุณแสวง ยืนยันว่าทำได้ อย่างไรก็ตาม นายสมบัติพยายามให้นายแสวงเขียนข้อความยืนยัน <laughs> เขียนข้อความเป็นลายลักษณ์อักษร คุณแสวงบอกว่าไม่ต้องเขียนเพราะผมได้พูดกับสื่อแล้วนี่ครับยืนกันต่อหน้าสื่อแล้วนะครับบทสนทนาเนี่ย คุณสมบัติก็ไม่หยุดถามต่อ เมื่อพรรคเมื่อรณรงค์เรื่องประชามติแล้วไม่รู้ว่าจะลงค่าใช้จ่ายในหมวดไหน เป็นไปได้หรือไม่ ที่กกตจะให้ความเห็นเป็นกรณีพิเศษ หรือจะทำหมวดพิเศษ เพราะว่า รณรงค์เรื่องประชามติเนี่ยค่าใช้จ่ายมันมีเนี่ยไปลงในหมวดไหนล่ะ คุณสมบัติก็ต้องการความชัดเจนว่าเอ้ยกกต ต้องให้ความเห็นเป็นกรณีพิเศษนะหรือไม่ก็จัดทำหมวดพิเศษขึ้นมาคุณแสวงบอกว่ายืนยันว่าพรรคการเมืองมีเจ้าหน้าที่ดูแลค่าใช้จ่ายรู้ข้อมูลนี้อย่างดี คุณแสวงบอกผมก็เคยชี้แจงกับพรรคแล้วว่าครั้งนี้พรรคการเมืองต้องดูกฎหมายสามฉบับ พรรคใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ต้องอยู่ในกฎหมายพรรคการเมืองซึ่งการเลือกตั้งสสมีค่าใช้จ่ายแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อและแต่แล้วแต่ประชามติไม่มีค่าใช้จ่าย คุณแสวงบอกเส้นแบ่งคือเนื้อหาที่ไม่พูดต้องระวังให้ดีกกตไม่ได้ไปหาเรื่องแต่คู่ต่อสู้ของพรรคการเมืองและผู้สมัครจะเป็นคนหาเรื่อง อันนี้ก็มีข่าว ว่าผู้สมัครและพรรคการเมืองคู่แข่งนั่นแหละจะเป็นคนมาร้อง และผู้สมัครจะเป็นคนหาเรื่องเองพรรคการเมืองคู่แข่งนั่นแหละซึ่งค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการรณรงค์ประชามติก็ลงในกฎหมายพรรคการเมืองอยู่แล้ว ในช่วงท้ายคุณสมบัติบอกว่ามีการเสนอให้ปฏิรูปกกตด้วย เพราะว่าคนบอกกกตทำงานมา ยังมีหลายเรื่องเลยนะที่มันไม่ค่อยเข้าล็อกเท่าไหร่ คุณแสวง บอกว่า ผมไม่มีความเห็น ก็คิดว่าดีก็ทำไป จากนั้นคุณแสวงก็กลับมาสู่การตอบคำถามสื่อมวลชนในประเด็นอื่นๆต่อ หลังจบการให้สัมภาษณ์แล้ว จึงได้พาคุณสมบัติและคุณยิ่งชีพไปพูดคุยกันต่อในห้องทำงานอ่าอย่างน้อยที่สุดก็แลกเปลี่ยนกันเปิดอกคุยกัน คุณยิ่งชีพก็ให้สัมภาษณ์หลังจากพูดคุยกับคุณแสวง เรื่องการลงทะเบียนทำประชามติซึ่งตอนเปิดระบบแรกๆมีประชาชนที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์นอกเขตแต่อยู่ในจังหวัดเดียวกันกว่า สี่พัน คน ซึ่งต่อมามีการปรับระบบแล้ว ไม่สามารถใช้สิทธิ์นอกเขต แต่อยู่ในจังหวัดเดียวกันได้ เรื่องนี้เป็นปัญหาระบบการลงทะเบียนของกกตที่ให้ลงไปแล้วประมาณ สี่พัน คน แล้วมาเปลี่ยนระบบฉะนั้นยืนยันว่าคนเหล่านี้ต้องได้สิทธิ์ คุณสมบัติพูดถึงหมวดค่าใช้จ่ายของพรรคการเมืองเกี่ยวกับการทำประชามติ เรื่องนี้คุณแสวงยืนยันว่าสามารถใส่รายการค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการทำประชามติได้แต่เนื่องจากว่าพรรคการเมืองยังมีความกังวลเรื่องนี้ ฉะนั้นเพื่อคลี่คลายเรื่องนี้ทางคุณแสวงยืนยันว่าจะมีการทำหนังสือออกมาอีกครั้งหนึ่งในภายหลังว่าสามารถรณรงค์รับหรือไม่รับ ร่างรัฐธรรมนูญได้และมีหมวด ให้ใส่ค่าใช้จ่ายเพื่อจะได้ไม่ผิดกฎหมาย ดังนั้นตอนนี้จึงรอกกตทำหนังสือออกมาซึ่งเราจะติดตามเรื่องนี้ต่อ คุณยิ่งชีพย้ำ ว่าพรรคการเมืองจัดเวทีรณรงค์ประชามติค่าใช้จ่ายไม่ได้จำกัดแค่เรื่องการหาเสียง แต่เมื่อขึ้นเวทีแล้วจะพูดเรื่องการหาเสียงไม่ได้ ถ้าเผลอพูดว่าเลือกตนเองนั่นจะเท่ากับเป็นการหาเสียง จะนับเป็นค่าใช้จ่ายในการหาเสียงแต่ถ้าจัดเวทีพูดเรื่องประชามติอย่างเดียวว่าทำ ไม่ต้องรับหรือไม่รับอันนี้ไม่ได้เป็นค่าใช้จ่ายในหมวดเดียวกันกับการเลือกตั้งเห็นไหมครับว่ามัน ซับซ้อนขนาดไหน กฎหมายประเทศไทย แล้วต้องรอหนังสือออกมาแต่จริงๆก็ไม่ยากแค่คุณแสวงตอบคำเดียวต่อหน้ากล้องก็จบแล้วแต่ตอนนี้เมื่อยังไม่มีคำนั้น ก็ต้องรอหนังสือเห็นไหม นี่นี่เป็นประเด็นที่เราก็คงจะงงในฐานะประชาชนอะลองไปฟังบางตอนในการให้สัมภาษณ์กับสื่อ ครับ
คำถามแรกก่อนว่ากกตมีหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งและการลงประชามติถูกต้องหรือไม่ครับ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องนะครับการที่ท่านเลขาเนี่ยให้สัมภาษณ์ในช่วงต้นเนี่ยว่าก่อนหน้านี้นะครับว่าพรรคการเมืองและนักการเมืองเนี่ย ไม่ควรที่จะออกไปรณรงค์ในการที่จะชี้นำในการที่จะแสดงจุดยืนว่าตัวเองเนี่ยรับหรือไม่รับรัฐธรรมนูญเนี่ย อันนี้ คุณแสวงได้ได้กล่าวไว้ตอนต้นว่าทำไม่ได้ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ
และต่อมานี่ตกลงแล้วทำได้ทำไม่ได้ครับ
จริงๆได้แถลงไปแล้วว่าทำได้เพราะอย่างมาตราสิบเจ็ดเนี่ยเขาบอกให้กกตกำหนดจริงๆเราเรากำหนดเพื่อความเรียบร้อยแต่ว่าเมื่อมามามาพิจารณาดูแล้วนะครับว่าเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญก็เลยให้ไม่ต้องกกตก็เลยไม่ได้ออกกฎเกณฑ์อะไรเพียงแต่ว่า
ทำได้ ครับ ครับ
คนเป็นพรรคอาจจะมีภาระมากกว่าประชาชนเพราะพรรคเวลาทำอะไรเนี่ยต้องอยู่ภายใต้กฎหมายพรรคต้องอยู่ภายใต้กฎหมายประชามติต้องอยู่ภายใต้กฎหมายสสตอนนี้มันมาเจอกันพอดีเขาจะมีเราก็ต้อง เหมือนกับเราต้องดูแลเขาด้วยเพราะอ่าประมาณ
เข้าใจแต่แต่แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์คือพรรคการเมืองเนี่ยและนักการเมืองเนี่ยเขามีความกังวลเพราะว่าสังคมหรือแม้แต่ประชาชนเนี่ยมีความกังวลว่าสิ่ง
ทำได้แล้วครับทำ
คำพูดของท่านเลขาเนี่ยทำให้เกิดความสับสนนะครับตกลงว่าทำได้หรือทำไม่ได้ซึ่งต่อมาเนี่ยตอนแรกบอกว่าทำไม่ได้นะครับแต่ต่อมาท่านเลขาก็ได้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าสามารถทำได้แล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้สังคมเนี่ยยังมีความคลางแคลงใจจะสังเกตจากว่าตอนนี้พรรคการเมืองทั้งหลายพรรคการเมืองไหนไม่กล้านะฮะ ผมผมผมอยากให้ท่านเลขาเนี่ยช่วยช่วยตอกย้ำ
ก็
จะกล่าวขอโทษหรือว่าจะพูดให้ให้ให้เกิดความมั่นใจอีกสักครั้งหนึ่งว่าพรรคการเมืองหรือ นักการเมืองเนี่ยสามารถ แสดงจุดยืนเรื่องว่ารับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้
ทำได้ครับ
ทำได้นะครับ ถ้าผมจะขออนุญาตให้ท่านเลขาช่วย เขียนข้อความนะครับ
ไม่ไม่ต้องมาแค่นี้ผมพูดแล้วผมพูด
ไม่สะดวกเลย ผมถามผมมีคำถามแรกก่อนว่ากกตมีหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งและการลงประชามติถูกต้องหรือไม่ครับ
อืม
พรรคการเมืองและนักการเมืองเนี่ยไม่ควรที่จะออกไปรณรงค์ในการที่จะชี้นำในการที่จะแสดงจุดยืนว่าตัวเองเนี่ยรับหรือไม่รับรัฐธรรมนูญเนี่ย อันนี้ คุณแสวงได้ได้กล่าวไว้ตอนต้นว่าทำไม่ได้ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ
และต่อมานี่ตกตกลงแล้วทำได้หรือทำไม่ได้ครับ
จริงๆได้แถลงไปแล้วว่าทำได้เพราะอย่างมาตราสิบเจ็ดเนี่ยเขาบอกให้กกตกำหนดจริงๆเราเรากำหนดเพื่อความเรียบร้อยแต่ว่าเมื่อมามามาพิจารณาดูแล้วนะครับว่าเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญก็เลยให้ไม่ต้องกกตก็เลยไม่ได้ออกกฎเกณฑ์อะไรเพียงแต่ว่า
ทำได้ ครับ ครับ
คนเป็นพรรคอาจจะมีภาระมากกว่าประชาชนเพราะพรรคเวลาทำอะไรเนี่ยต้องอยู่ภายใต้กฎหมายพรรคต้องอยู่ภายใต้กฎหมายประชามติต้องอยู่ภายใต้กฎหมายสสตอนนี้มันมาเจอกันพอดีเขาจะมีเราก็ต้อง เหมือนกับเราต้องดูแลเขาด้วยเพราะอ่าประมาณ
เข้าใจแต่แต่แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์คือพรรคการเมืองเนี่ยและนักการเมืองเนี่ยเขามีความกังวลเพราะว่าสังคมหรือแม้แต่ประชาชนเนี่ยมีความกังวลว่าสิ่ง
ทำได้แล้วครับทำ
คำพูดของท่านเลขาเนี่ยทำให้เกิดความสับสนนะครับตกลงว่าทำได้หรือทำไม่ได้ซึ่งต่อมาเนี่ยตอนแรกบอกว่าทำไม่ได้นะครับแต่ต่อมาท่านเลขาก็ได้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าสามารถทำได้แล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้สังคมเนี่ยยังมีความคลางแคลงใจจะสังเกตจากว่าตอนนี้พรรคการเมืองทั้งหลายพรรคการเมืองไหนไม่กล้านะฮะ
อืม
ผมผม
ก็
อืม
ผมอยากให้ท่านเลขาเนี่ยช่วยช่วยตอกย้ำ จะกล่าวขอโทษหรือว่าจะพูดให้ให้ให้เกิดความมั่นใจอีกสักครั้งหนึ่งว่าพรรคการเมืองหรือ นักการเมืองเนี่ยสามารถ แสดงจุดยืนเรื่องว่ารับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้
ทำได้ครับ
ทำได้นะครับ ถ้าผมจะขออนุญาตให้ท่านเลขาช่วย เขียนข้อความนะครับ
ไม่ไม่ต้องมาแค่ได้ผมพูดแล้ว
ไม่สะดวกเลย
ไม่ต้อง
ผมพูด
ผมพูดแล้วไม่ต้องเขียนข้อความนี่คือบทสนทนา ของเมื่อวานนี้ซึ่งน่าสนใจนะครับ อย่างน้อยสุดท่านแสวงก็เปิดโอกาสให้มีการพูดคุยกันต่อหน้าสื่อได้ไม่มี ความลับอะไรและก็คำถามของคุณบก.สมบัติและ คุณยิ่งชีพก็เปิดเผย ก็เป็นหน้าที่ประชาชนมีสิทธิ์ตั้งคำถามขอความชัดเจนครับ อ้าวอาจารย์เอเมื่อเป็นเช่นนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้มันสรุปว่า พรรคการเมือง รณรงค์เรื่องรัฐธรรมนูญได้ใช่หรือไม่ยังไง
ได้เลยค่ะ คุณสุทธิชัย เอาล่ะครับ มาดูกันเลยกับประเด็นร้อนที่เกิดขึ้น
อืม
ซึ่งเป็นความพยายามหาคำตอบให้กับคำถามสำคัญมากๆ ก่อนที่เราจะมีการลงประชามติรัฐธรรมนูญ ครั้งใหญ่ของประเทศไทยกัน คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มจากคำถามง่าย ๆ เลยนะคะ แต่ว่าสำคัญมากจริง ๆ ก็คือตกลงแล้วพรรคการเมืองสามารถรณรงค์เรื่องประชามติได้ไหมไอ้ความไม่ชัดเจนนี้แหละครับ ที่ทำให้นักกิจกรรมทางการเมืองสองท่าน คือคุณสมบัติบุญงามอนงค์แล้วก็คุณยิ่งชีพอัชฌานนท์ต้องบุกไปหาคำตอบกันแบบตรงๆจากกกตเลย เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงเรื่องนี้กันไปทีละสเต็ปเลยนะฮะ เริ่มจากปมปัญหาว่ารณรงค์ได้หรือไม่ได้
อืม
ไปดูตอนที่เขาไปเผชิญหน้าทวงถามความชัดเจนกัน แล้วคำตอบของกกตคืออะไร มันมีเงื่อนไขอะไรซ่อนอยู่บ้าง แล้วสุดท้ายบทสรุปของเรื่องนี้เป็นยังไง อ่ะ มาเริ่มกันที่ปมแรกกันก่อนเลยครับ ว่าไอ้ต้นตอของความสับสนทั้งหมดนี้แหละ ที่ทำให้ต้องมีการไปทวงถามความชัดเจนกันเนี่ย มันมาจากไหน คือความสับสนเนี่ยมันเริ่มมาจากการให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ของเลขาธิการกกต คุณแสวงบุญมีนี่แหละครับ ตอนแรกเนี่ยเหมือนจะบอกว่าเอ๊ะพรรคการเมืองชี้นำไม่ได้นะ แต่ไปไปมามาเอ้า กลับมีอีกแถลงการหนึ่งออกมาบอกว่าทำได้ซะงั้น มันก็เลยเกิดความงงกันไปหมดเลยครับ โดยเฉพาะฝั่งพรรคการเมือง พอความสับสนมันถึงขีดสุดแล้วเนี่ย มันก็เลยต้องไปจบที่การเผชิญหน้ากันซึ่งซึ่งหน้าเลยครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นที่สำนักงานกกตเลยนะคะ ต่อหน้าสื่อมวลชนเพียบเลย ภาพที่เห็นตอนนั้นนี่ต้องบอกว่าบรรยากาศค่อนข้างตึงเลยนะคะ
อืม
คือจังหวะที่คุณแสวงเลขากกตกำลังให้สัมภาษณ์กับสื่ออยู่ดีๆ
อืม
เนี่ย คุณสมบัติบุญงามอนงค์ก็เหมือนรอจังหวะอยู่แล้วครับ เดินปรี่เข้าไปถามคำถามที่ทุกคนอยากรู้กันแบบตรงๆเลย ถามให้มันชัดๆกันไปเลย
อืม
และนี่แหละครับคำตอบที่ทุกคนรอฟัง คุณแสวงก็ตอบกลับมาชัดๆเลยนะคะว่าผมแถลงแล้วว่าทำได้ โอ้โหคำตอบสั้นๆ แค่นี้แหละครับ ที่เหมือนปลดล็อกความสงสัยที่มันค้างคาใจกันมานาน อ่าพอได้คำตอบแล้วว่าทำได้คำถามต่อมาก็คือ เอ๊ะ แล้วทำไมถึงทำได้ล่ะ มันมีเหตุผลเบื้องหลังอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ากกตเขาอธิบายว่ายังไง
อืม
คือทางกกตเขาให้เหตุผลแบบนี้นะครับ
อืม
ว่าการรณรงค์เนี่ยมันเป็นเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกกตก็เลยไม่ได้ไปออกกฎเกณฑ์อะไรเพิ่มเติม เพื่อมาห้ามเรื่องนี้โดยเฉพาะ แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องมันไม่ได้ง่ายแค่นั้นนะคะคุณแสวงเขาชี้แจงเพิ่มว่าพรรคการเมืองเนี่ยมีภาระมากกว่าคนทั่วไปนะ เพราะว่าทุกการเคลื่อนไหวเนี่ยต้องอยู่ภายใต้กฎหมายถึง สาม ตัวเลย ตัวแรกคือกฎหมายพรรคการเมือง อันนี้จะคุมเรื่องเงินเรื่องกิจกรรม ตัวที่ สอง กฎหมายประชามติ อันนี้ก็วางกรอบการรณรงค์ไว้ และสุดท้ายตัวที่ สาม กฎหมายสสซึ่งก็จะมาดูเรื่องพฤติกรรมของนักการเมืองอีกที โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ถึงแม้จะได้คำตอบชัดๆแล้วนะคะว่าทำได้แต่ในบทสนทนาวันนั้นเนี่ยมันก็ยังมีประเด็นอื่นๆ ที่ยังดูคลุมเครือยังไม่เคลียร์แล้วก็ยังเป็นเรื่องที่พรรคการเมืองเขากังวลกันอยู่ครับ แล้วจุดที่มันพีคหรือน่ากังวลมันอยู่ตรงนี้ล่ะค่ะ พอคุณสมบัติเขาขอให้ยืนยันเรื่องนี้เป็นลายลักษณ์อักษรหน่อยได้ไหม เพื่อความชัวร์จะได้ไม่มีปัญหาที่หลัง ปรากฏว่าเลขากกตปฏิเสธครับ บอกว่าไม่ต้องเขียนหรอก ผมพูดต่อหน้าสื่อแล้วนี่ โอ้โห จุดนี้ล่ะครับ ที่มันทำให้พรรคการเมืองเขารู้สึกไม่มั่นใจขึ้นมาทันที อีกเรื่องหนึ่งที่กังวลกันมากก็คือเรื่องเงินครับ เรื่องค่าใช้จ่ายในการรณรงค์ เพราะมันไม่เหมือนกับการเลือกตั้งสสนะครับ ตอนเลือกตั้งสสเนี่ยมันมีเพดานค่าใช้จ่ายชัดเจน แต่พอเป็นการรณรงค์ประชามติกลับไม่มีเพดานซะนั้น แต่ถึงจะไม่มีเพดานนะ
อืม
ค่าใช้จ่ายทุกบาททุกสตางค์ก็ยังต้องลงบัญชีให้ถูกต้องตามกฎหมายพรรคการเมืองอยู่ดี ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกจุดที่ต้องระวังครับ และอันนี้น่าจะเป็นคำเตือนที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คุณแสวงย้ำเลยว่า ถึงกกตจะไม่ไปไล่ตรวจสอบเองนะ แต่ไอเนื้อหาที่ใช้รณรงค์เนี่ยแหละ คือเส้นแบ่งที่อันตรายมากๆ เพราะใครจะมาหาเรื่องก็คู่แข่งทางการเมืองนั่นแหละครับ ที่จะคอยจ้องจับผิด แล้วก็ยื่นเรื่องร้องเรียน ถ้าเจอช่องโหว่เมื่อไหร่แล้วก็เรียบร้อยเลย เอาละครับ และบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดนี้ล่ะ ประเด็นสำคัญที่เราต้องจำจากการเผชิญหน้าครั้งนี้คืออะไร สรุปง่ายๆเลยนะคะ ข้อแรกพรรคการเมืองรณรงค์ประชามติได้ ข้อ สอง การรณรงค์เนี่ยเป็นเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ แต่ข้อ สาม พรรคต้องทำตามกฎหมายถึง สาม ฉบับเลยนะ ข้อ สี่ ซึ่งเป็นข้อที่น่ากังวล คือไม่มีเอกสารยืนยันเป็นลายลักษณ์อักษร และข้อสุดท้าย ค่าใช้จ่ายทุกอย่างต้องลงบัญชีตามกฎหมายพรรคการเมืองเป๊ะๆเลยครับ และเรื่องราวทั้งหมดนี้แหละครับ มันก็เลยวนกลับมาที่คำถามใหญ่ที่ยังค้างคาใจอยู่ว่า ในเกมการเมืองที่เดิมพันมันสูงขนาดนี้เนี่ย แค่คำยืนยันด้วยวาจา มันจะพอจริง ๆ เหรอ ที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้พรรคการเมืองเขากล้าเดินหน้ารณรงค์กันอย่างเต็มที่คำตอบนี้คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ ขอส่งต่อให้คุณสุทธิชัยดำเนินรายการต่อไป
ขอบคุณมากครับอ่าได้ชัดเจนขึ้นแล้วนะ ว่าตกลงเรื่องรณรงค์ประชามติรัฐธรรมนูญนั่นทำได้เรื่องค่าใช้จ่ายลงรายละเอียดอีกทีแต่ละพรรคก็ต้องไปดูแต่ละขั้นตอนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างไรหรือไม่ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับและเกาะติดนะครับทั้งวัน เรื่องการเมืองหาเสียงเลือกตั้งนี่เหลือสามสิบกว่าวัน สามสิบกว่าวันเท่านั้นนะครับเพราะว่า วันนี้คือวันที่เจ็ด ถึงสิ้นเดือนสามสิบเอ็ดก็ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกแปดวันที่แปดกุมภาพันธ์เลือกตั้งสามสิบสองวันเท่านั้นเอง ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจากนี้ไปถ้าเป็นม้าแข่งก็วิ่งทางตรงแล้วครับมุ่งเป้าไปที่ เส้นชัยทุกพรรคการเมืองก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อสร้างศรัทธาให้กับประชาชนเต็มที่ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม